GM-May แปดแปด Channel น้อมกราบคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ น้อมกราบคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยเสียงกล้าว
ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น
คลิปที่ ห้าร้อยหนึ่ง ทีมงาน GM-May แปดแปด Channel ขอนำเรื่องราวดีๆที่เกิดจากความศรัทธา เลื่อมใส
โดยพระองค์เอง
แต่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า
มาถ่ายทอดสู่กันฟังนะคะ
ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส
เมื่อประมาณต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
แอดมินได้มีโอกาสไปร่วมงานบุญผะเหวด
ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ที่วัดป่าประชาเกษม อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ซึ่งเป็นเหตุให้แอดมินมีโอกาส ได้สนทนาธรรมกับพระอาจารย์ขัน ถึงความเป็นมาของพระพักตร์ท้าวเวสสุวรรณ ว่าเหตุใดพระพักตร์ของท้าวเวสสุวรรณจึงละม้ายคล้ายหน้ายักษ์ แอดมินจึงได้ขออนุญาตพระอาจารย์ขันนำเรื่องราวดังกล่าว มาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็นบารมีทานเป็นเพียงเท่านั้น เดิมที ท้าวเวสสุวรรณนั้นเป็นปุถุชนคนธรรมดา อยู่ยุคของพระพุทธเจ้า หรือพระสมณโคดม แต่เป็นผู้ที่มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเป็นอย่างมาก จึงได้ปรุงอาหารรสเลิศมากมาย ไปถวายพระพุทธเจ้า แต่พระองค์ไม่ขอรับ และบอกให้ท้าวเวสสุวรรณนำไปถวายคณะสงฆ์ ท้าวเวสสุวรรณก็ได้ทำตามดำริของพระพุทธองค์ ผ่านมาสักระยะหนึ่ง ท้าวเวสสุวรรณได้นำจีวรชั้นดีไปถวายพระพุทธเจ้าอีกครา แต่พระองค์ก็ไม่ทรงรับ และบอกให้ท้าวเวสสุวรรณนำไปถวายคณะสงฆ์ ท้าวเวสสุวรรณเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ จึงได้ตีหน้างอหน้ายักษ์ใส่พระพุทธองค์ ด้วยความที่ท้าวเวสสุวรรณมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธองค์อย่างแรงกล้า จึงไม่ลดละความพยายามที่จะนำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาถวายพระพุทธองค์ให้จงได้ อยู่มาวันหนึ่ง ท้าวเวสสุวรรณได้แต่งบทสวดนะโมตัสสะถวายแด่พระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าได้ทรงรับเอาไว้ อยู่มาอีกสักระยะหนึ่ง ท้าวเวสสุวรรณคิดได้ว่าจะแต่งบทให้พรพระถวายพระพุทธเจ้า เมื่อท้าวเวสสุวรรณได้นำบทสวดให้พรพระไปถวายพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงรับไว้ พุทธังมัจจิต ธัมมังมัจใจ สังฆังรักใคร่ ศัตรูหมู่มารวินาศสันติ พุทธังมัจจิต ธัมมังมัจใจ สังฆังรักใคร่ โชคลาภเงินทองทั้งหลายไหลมา จุติแก่ข้าพเจ้า คะเตเตสิ สัมปติจฉามิ สวาโหม อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ และเมื่อมีความสุขในการแต่งคาถาถวายแด่พระพุทธเจ้า จิตของท้าวเวสสุวรรณก็เกิดมีแต่ปิติสุข แห่งการเลื่อมใสศรัทธา จึงเข้าสู่โสดาบัน เมื่อพระพุทธเจ้าทรงรับพระคาถาของท้าวเวสสุวรรณบทที่สอง จึงได้พุทธพยากรณ์ว่า เวสสุวรรณเป็นโสดาบัน ฝ่ายคฤหัสถ์ และเมื่อสิ้นเราแล้วในภายหน้า สมบัติทรัพย์สินทั้งสามโลก เป็นของท้าวเวสสุวรรณ
ตรัสรู้ชอบ
เดิมท้าวเวสสุวรรณเป็นพ่อค้าชื่อทอง เวสะแปลว่าพ่อค้า สุวรรณแปลว่าทอง แต่ด้วยความที่สนิทกับพระพุทธเจ้า พระองค์จึงมักเรียกว่า พ่อค้าทอง ทีมงาน GM-May แปดแปด Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจบคลิปไว้ณที่นี้ ถ้าหากว่าท่านชอบคลิปนี้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไป สำหรับท่านที่กดให้แล้ว ทางทีมงานขอขอบพระคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีและขอบคุณ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ